ครูบาเป็ง วัดหนองจาง เกจิดังภาคเหนือ มรณภาพสงบ สิริอายุ 84 ปี สิ้นแล้วครูบาเป็ง เกจิดังภาคเหนือ อดีตเจ้าอาวาสวัดหนองจาง จังหวัดลำพูน ละสังขารอายุ 84 ปี 34 พรรษา เตรียมจัดพิธีรดน้ำศพ 16 พฤศจิกายนนี้ เมื่อเวลา 4:49 น.วันที่ 15 พฤศจิกายน 2563 พระครูปัญญาธิมุต หรือครูบาเป็ง อดีตเจ้าอาวาสวัดหนองจาง ได้ละสังขารอย่างสงบ ด้วยวัย 84 ปี 34 พรรษา ณ วัดหนองจาง ตำบลเหมืองจี้ อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน โดยเลขาพระครูวิสุทธิธรรมโฆสิต เจ้าคณะตำบลเหมืองจี้ เขต 2 เจริญพรต่อผู้สื่อข่าวว่า ขณะนี้จะได้มีการประชุมปรึกษาหารือคณะศรัทธาทั้ง 14 หมู่บ้าน และคณะสงฆ์สามเณร 13 วัด ทั้งเขต 1 เขต 2 ในตำบลเหมืองจี้ เพื่อเตรียมงานบำเพ็ญกุศลศพครูบาเป็ง ตั้งแต่คืนวันที่ 15 พฤศจิกายนเป็นต้นไป โดยจะมีพิธีรดน้ำศพในเวลา 15 นาฬิกาของวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ชาวบ้านและคณะกรรมการวัดพากันซื้อเลขอายุครูบา 84 และ 34 ซึ่งเป็นเลขมงคล เผื่อเลขอายุครูบาจะให้โชค หากชื่นชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ คอมเมนต์กันด้วยนะครับ แล้วจะเข้าไปอ่านทุกข้อความเลย